สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน Excel เกี่ยวกับการทำ Invoice เริ่มจากช่องแรกเลย ช่องสีส้ม แล้วก็จะเข้าไปที่ชีต2คลุมพื้นที่ตรงนี้ แล้วในช่อง Name Box เปลี่ยนเป็น Invoice Enter แล้วก็กลับไปที่ชีต1นะคะ คลิกช่องสีส้ม แล้วไปที่ Data Data Validation เปลี่ยนจาก Any Value เป็น List แล้วก็ในช่อง Source พิมพ์ว่าเท่ากับ Invoice โอเค แล้วเราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ออกมา ต่อไป อันนี้ก็ต้องหยุดก่อน ต่อไปนะคะเราก็จะมาในทำช่องของวันที่กัน เริ่มจากการพิมพ์สูตร VLOOKUP วงเล็บเปิด เลือกพื้นที่ G6 ชีต2แล้วเลือกพื้นที่ตั้งแต่ A2 ถึง AC11 คอมมา คอลัมน์2 คอมมา แล้วก็ false แล้วก็กด enter แล้วก็จะได้วันที่ออกมา ในช่องของชื่อลูกค้าเราก็จะใช้สูตรเดียวกับที่ทำในช่องวันที่ เราก็จะ Copy สูตรตรงนี้มา แล้วก็เอามาวาง แต่แค่เปลี่ยนจากคอลัมน์2เป็นคอลัมน์ที่ 3 ช่องต่อมาเปลี่ยนจากคอลัมน์ที่ 3 เป็นคอลัมน์ที่ 4 ต่อมาเปลี่ยนจากคอลัมน์ที่ 4 เป็นคอลัมน์ที่ 5 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่พื้นที่ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะคะ ในช่อง item เราก็จะวางสูตรเดิม ตรงนี้ แต่ใช้เป็นคอลัมน์ที่ 6 ช่องรายการ เป็นคอลัมน์ที่ 7 ช่องจำนวน เป็น 8 แล้วช่องราคาต่อหน่วย เป็นคอลัมน์ที่ 9 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่พื้นที่ตรงนี้จนถึงตรงนี้ไปเรื่อยๆ พอเราใส่สูตรครบทุกช่องแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ออกมา ต่อมาเราก็จะมาคิดผลรวมตรงนี้กัน โดยใช้เท่ากับ พื้นที่ F14 คูณด้วย G14 เท่ากับ แล้วลากพื้นที่ตรงนี้ลงมา แล้วก็จะได้ผลรวมในแต่ละช่อง ในช่องรวมเงิน คลิกในช่องสีฟ้า กด Auto Sum แล้วเลือกพื้นที่ราคาตรงนี้ แล้วก็กด Enter ในช่องภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้วก็จะพิมพ์เท่ากับพื้นที่สีฟ้า คูณด้วย 7 หารด้วย 107 Enter ส่วนในช่องสีเขียว แล้วก็จะพิมพ์เท่ากับใช้พื้นที่สีฟ้า ลบด้วยพื้นที่สีม่วง เท่ากับ แล้วก็จะได้พื้นที่ราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม สุดท้ายในช่องรวมยอดเงินเป็นตัวอักษร แล้วก็จะใช้สูตรว่า เท่ากับบาท text เลือกพื้นที่สีฟ้า แล้วก็กด Enter แล้วก็จะได้ราคาที่เป็นตัวอักษรออกมาค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องของการทำ Invoice นะคะ พอเราใส่ข้อมูลทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าข้อมูลที่เราทำนั้นถูกต้องหรือเปล่า โดยการมาเลือกดูตรงนี้ Invoice ในแต่ละ Invoice มันก็จะเปลี่ยนข้อมูลไปตามชีต2ที่เราดึงข้อมูลมา อย่างเช่นเราเลือก Invoice ที่ 6 ก็เห็นได้ว่าพวกช่องรายการจำนวนราคาต่อหน่วยจำนวนเงิน ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราคิดสูตรในตอนแรก ทุก Invoice สูตรมันจะเชื่อมโยงกัน อย่าง Invoice ที่ 3 ข้อมูลต่างๆ ในช่องก็จะเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นช่องรวมเงิน ช่องภาษี หรือราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมถึงยอดที่เป็นตัวอักษรด้วยนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามทุก Invoice เลย ทุกข้อมูลที่เราดึงออกมา และนี่ก็เป็นการทำในเรื่องของ Invoice นะคะ ขอบคุณค่ะ